เฮ็ดดีว่ะ
สวัสดีค่ะ เอ๊ะเป็นอะไรวันนี้อันดาสวัสดีค่ะ พบช่องพลายอันดามันอีกแล้วค่ะสวัสดีน้องหิวหรือเปล่าคะวันนี้ นี่แม่ควานเอาอันนี้มาให้นะคะพี่ดีพักพักวันนี้ได้อาหารนะคะ เอาเปลือกเอาข้าวโพดมาให้ค่ะข้าวโพดต้มนะคะ แกนแกนข้าวโพดค่ะ วันนี้เปลี่ยนอาหารหน่อยให้น้องกินวันละหน่อยวันละนิดนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ ได้กินแล้วเสียงหยุดพูดเสียงหยุดสวัสดีเลยนะคะ นี่ค่ะ
อ่ะเด้อไปแล้วได้ ตรวจออกได้
นี่ค่ะ น้องเป๋ก็มาแย่งด้วย วันนี้ให้กินอาหารนะคะ บำรุงเป็นวิตามินนะคะ เป็นข้าวโพดต้มนะคะ ข้าวโพดต้มค่ะ <coughs> หยิบกินทีละหน่อยนะคะ น้องอันดามันนะคะ ตัว นี่ค่ะ วันนี้มากินกับเพื่อนต่างสายพันธุ์นะคะ เราเป็นเพื่อนกันนะคะ <coughs> ไม่มีเสียงเลยค่ะ ตอนนี้ได้ทานของหวานๆของอร่อยแล้วนะคะ ตอนนี้นู่นค่ะ <laughs> กลัวเพื่อนกินหมดนะคะ อันดามาหยิบเอาเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ กลัว กลัวเพื่อนต่างสายพันธุ์มาหยิบมากินหมดนะคะ น้องอันดารีบเลยค่ะ ตอนนี้ ข้าวโพดเราต้มเสร็จแล้วนะคะ หวานๆนะคะ <coughs> นี่ค่ะ <coughs> หยิบไปกินไม่พูดไม่จาเลยนะคะ ตอนนี้กินแบบสบายใจค่ะ อร่อยมากๆนะคะ นานๆน้องได้กินทีนึงค่ะนี่ค่ะ เริ่มใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ ใครจะโดนหรือเปล่า มีคนโดนไหม ไม่มี นี่ค่ะ นู่นนะคะ ดูถอยหลังไปเอาขา <laughs> กินหมด <laughs> เพื่อนไก่ไม่ได้กินเลยค่ะ อันดากลัวเพื่อนไก่กินนะคะ หยิบไปทีละเยอะๆเลยนะคะ เพื่อนไก่ไม่ได้กินแล้ว นี่ค่ะความสุขของช้างเล็กนะคะ อืม เดินไปอีกแล้วนะคะ ไปหาแล้วว่าจะมีอีกไหม นี่ค่ะ น้องจะยืนทานแบบอร่อยอร่อยนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ นิสัยของช้างได้ทานของหวานๆเสร็จน้องก็จะมา ทานหญ้าผสมต่ออย่างนี้นะคะ กินหญ้ากินของหวานสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ชีวิตของชาวช้างของน้องช้างนะคะ ถ้ากินผลไม้อย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะดู <laughs> ดูท่ายืนน้องค่ะ <laughs> เออ มีการพักขาด้วยนะคะ วันนี้ดีนะคะ วันนี้มีแดดออกแล้วนะคะ วันนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาไม่มอมแมมแล้วค่ะ หน้าตาน่ารักแล้ว มันจะไปหาเพื่อนอีกแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องอันดามันด้วยนะคะหนึ่งกำลังใจนะคะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจของเรานะคะทางช่องเล็กๆของเรานะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีครับแม่แม่ก่อนเลยสวัสดีครับก่อนครับไปดี สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะครับ สองเสียง นี่ค่ะเสียงนี้คือได้ทานแล้วนะคะ <laughs> ถ้าแม่ควานมายืนฝั่งนี้น้องจะสวัสดีประจำค่ะครับ นี่ค่ะเอาเสียงละรอ ค่ะเดี๋ยวให้รางวัลขอบพระคุณมากๆนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ